นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยมีการไปให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับ ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของจะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเหมือนเดิม ซึ่งณขณะนี้เนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกุลนะซึ่งเขาหาเสียงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องของการเสรีกัญชาต่างๆ เพราะว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจปลูกได้บ้านละสามครัวเรือนสี่ครัวเรือนไงจำได้ไหมรวยๆไงรวยๆแต่ก็ยังไม่รวยกันเลยตอนนี้เออ โดยณขณะนี้เนี่ยคุณเศรษฐาเขาบอกว่ามันมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน คุณอนุทินบอกว่ายังไม่ได้ฟังนะ ว่ามันยังไง แต่มันเป็นนโยบายรัฐบาลไปแล้ว แล้วจะไปกลับไปเหมือนเดิมเนี่ยมันจะต้องแก้กฎหมายหลายตัวจะวุ่นวายไก่กอง แล้วคุณอนุทินก็บอกว่ามันมีประโยชน์ทางการแพทย์นะคะ ส่งเสริมเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ ทีนี้จะยังไงกันล่ะ อืม อยู่ด้วยกันนะ จะมาแตกกันเพราะสิ่งนี้เหรอหรือยังไง ก็ก็ต้องกลับไปพูดคุยกันใหม่ อืม ต้องกลับไปพูดคุยกันใหม่ เพราะตอนนั้นเนี่ย ตอนหาเสียงจำได้ไหม คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เดินเสียง เดินสายหาเสียงใหญ่นะ จะเอายังไงกับอันนี้ การแพทย์หรือยังไง แต่ก่อนจะกลับไปการแพทย์เนี่ย มันจะต้องกลับไปเป็นยาเสพติด แล้วก็ยกมาใหม่ เอาเฉพาะ เป็นการแพทย์ มันจะต้องมีกระบวนการ แต่ทีนี้เนี่ย หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า อ้าว แล้วในช่วงที่มันเป็น dead air ล่ะ ที่เอากลับไปผิดแล้ว ร้านรวงเธอ เปิดเป็นเป็นพันล้านนะ เห็นคุณชัชชาติเคยบอกว่ามันเยอะมาก มันมีเยอะมากที่มาขึ้นทะเบียน เป็นร้านเป็นรวง คือฉันก็เห็นนะว่าเออ มันก็เยอะจริง แล้วมันจะยังไงอ่ะในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน ทีนี้ก็ต้องมาฟังละ ว่าตกลงเขาจะเอายังไง จะกลับไม่กลับ จะเดินหน้า จะถอยหลัง จะการแพทย์จะยังไง และไอ้คนเปิดร้านไปแล้วจะยังไง อืม เอายังไงต่อ